ใช่ครับ
คล้ายๆแบบนั้น
ใช่ครับ
อุ้ยอร่อยมากเลยงั้นเวลาเรา เกาะใส่ปากนี่มันก็ไขมันสิคะใช่ไหมคะเต็มเต็มเนยกับไข่แดง
ไม่ใช่ไม่ใช่กรอกใส่ปากต้องพูดเล่น
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ลากเข้าไปที่ไก่แล้ว
อ๋ออ๋อโอเค
จริงนะครับ
ไม่แต่ว่าแพลเคยคิดมาตลอดว่าอะไรพวกเนี้ยหน้ากรอกใส่ปากดีมันน่าจะอร่อย rich หน่อย
โอ้โหเจแล้วเจริญรุ่งเรืองครับ
รุ่งเรือง
หมอนะครับไม่ใช่เรานะครับหมอที่รักษาเราครับ
นะคะโอเคทีมงานเซ็ตเก้าอี้เรียบร้อยกับโต๊ะเรียบร้อยนะคะเรามี ingredient หลากหลายเลยเดี๋ยวเราจะเริ่มจากให้เชฟเนี่ยแนะนำวัตถุดิบในวันนี้แล้วก็ ลูกมือของเรารบกวนวางลูกก่อนนะคะเพราะว่า
เอาตั้งไว้ก่อนเอาตั้งไว้ก่อนลูกเออวางไว้ก่อนลูก
เดี๋ยวน้องเลอะแล้วน้องจะอาบน้ำลำบากนะคะถ้าน้องเลอะเนยเลอะอะไรอย่างเงี้ยก็จะเรียนเชิญทั้งสองท่านค่ะ
ครับผม
โอเค ลูกมือของเราอยู่ด้านนั้นแล้วกัน
ตกลงลูกมือช่วยผมหรือเปล่าหรือแค่
ลูกมือก็ ช่วยค่ะช่วย ช่วยไหม
ให้กำลังใจผม
ช่วยไหมคะ
เชียร์ครับ ช่วยครับช่วย
ช่วยเนาะ
ครับผม ช่วยชิม
ช่วยชิมหรือช่วยทำครับ
ช่วยรอชิมครับ
สงสัยยังไม่ได้ดูรายการ Hell Kitchen ใช่ไหม เคยดูไหมครับ
ครับผม
Hell Kitchen รายการแข่งทำอาหารกระทะเหล็ก Master Chef เคยดูไหม
Hell Kitchen
เคยดูบ้างครับ
ที่เชฟดุดุค่ะที่เชฟดุดุ
เคยดูบ้างเนาะ แต่ Hell Kitchen ไม่เคยดูใช่ไหม
ครับ
ดูลูกอ่ะ
คิดว่า
ผมเริ่มตื่นเต้นจริงๆแล้วครับ
โดนดุโดนดุ
ดีแล้วเลยไม่ได้ดู ดูแล้วผมคิดว่าคงอาจจะมีโอกาสร้องไห้นะ
โดนดุโดนดุ
ไม่แต่ว่าในรายการอ่ะแพลรู้สึกอย่างหนึ่งในรายการเชฟดูดุแต่ว่าพอดูในรายการข้างนอกเวลาสัมภาษณ์อะจริงๆเชฟไม่ได้ดุขนาดนั้น
วางไม้ละ
ในรายการเหมือนที่เชฟบอกว่าพอใส่ยูนิฟอร์มนี้มันเหมือนกับ องค์ลงใช่ไหมคะมันเหมือนกับ
ครับ
เออ
ผมมียาชนิดหนึ่ง
อยากช่วยอ่ะ
ค่ะ
อยู่ได้2 ชั่วโมง
นั่นก็คือ
ผมกิน2 ชั่วโมงที่แล้วยาใกล้
ค่ะ
ถอดแหวน
หมดแล้ว
ว้ายหมายถึงว่าหลังจากนี้จะ
จะเริ่มบ้าแล้วครับ
ว้ายตายแล้วน้องบัสเลี้ยวซ้ายเลยลูก
โอเคคืออย่างนี้คือเมนูแรกแน่นอนนะครับเราเอาสะโพกไก่เนาะที่มีหนัง
ล้อเล่น ค่ะ ค่ะ
นั้นเราก็หาวัสดุออกมาทำเป็นแบนๆอย่างนี้ง่ายๆไม่มียากเลยโซอาหารวัตถุดิบต้องอร่อยเราต้องปรุงเนาะโซผมเชื่อว่ามันจะมีเรื่องของ ขิงหน่อยนึง
อ่าอยากใส่ถุงมือใส่เลยลูก
นะ ขิงหน่อยนึงหมักผมทำรวดเร็วเนาะเวลามีจำกัดและมีกระเทียมหน่อยนึง นะครับและมีรากผักชีหน่อยนึงนะครับใส่เข้าไป นะง่ายๆเลย
ซึ่งจริงๆเราจำเป็นต้องใช้เนื้อส่วนนี้ของไก่ส่วนนี้ใช่ไหมคะ
โอเค คือเวลาเราอยากทำใช้อุณหภูมิที่ต่ำเนาะเราต้องใช้สะโพกจะนุ่มกว่า
เป็นอกอะไรอย่างนี้ไม่ได้ อ๋อนุ่มกว่า
น้ำเยอะกว่าเนาะ
อ๋อ
แล้วเสร็จแล้วเราจะมีใส่เกลือเนาะ
อ่ะให้น้องบาสไป ช่วยดู ingredient ทางนั้น
พริกไทย
บาส บาสบาสขยับทีละเซนอะ
น้ำตาล
นี่ไงไปช่วยดู ingredient ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
โอเคโซเห็นไหมโซอย่างนี้อย่างนี้เนาะโซอย่างนี้จะอร่อยทำอะไรก็อร่อยอะไรอย่างนี้ครับผมตกลงฝั่งไหนครับ
ค่ะ ฝั่ง
ฝั่งนี้ยังไงก็อร่อยนะโอเค
ครับ
อันนี้คือสุขภาพดีด้วยกินสมุนไพรไทย
อ่า
นะครับอันนี้หมักอย่างนี้ แล้วหมักเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ เราก็
ใส่หลากหลายเลยวันนี้
ใช่ครับแล้วเราก็เอา คลิงฟิล์มอันหนึ่งพลาสติกอันหนึ่งเนาะใส่เข้ามานี่ แล้วเราก็ใส่เข้าไปที่ พลาสติกเนาะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัว เชฟบอกไม่ต้องกลัว
ก็แค่มีดนะบาส
ผมเติมผมครับไม่ต้องกลัว
อะไรนะคะอ๋อค่ะ
อย่าทำร้ายคนอื่นผมไม่ต้องกลัวอย่าทำร้ายคนอื่น
ค่ะ
ผู้เล่นผู้เล่น
แรกๆก็ไม่กลัว
อันนี้ในม้วนอย่างนี้
ครับ
ผมว่าอย่างนี้เนาะ มีอย่างนี้ง่ายๆง่ายๆคือบีบเข้าไปนะแล้วก็หมุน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 ใหญ่หน่อย
เอ้าทำเป็นเล่นไปสองขั้นตอนนี้ไม่ยากนะ
ไม่ยากไม่ยากแค่นี้
ยากไหมบาส
ไม่ยากครับดูแล้วไม่ยากเลย
แต่ทำ
อย่างเงี้ย
ทำยากครับ
คือเสร็จแล้วเรา
อ๋อแล้วก็ม้วนม้วนหัวม้วนปลาย
ม้วนหัว นะอย่างเงี้ยง่ายง่ายง่ายนะครับไม่ยาก ผมมีเวลา15 นาทีเนาะ
เอาจริงๆตอนนี้เหมือนได้กลิ่นหอมน่าจะเป็นกลิ่นหอมของโฮสแถวนี้เนาะ
หลังบ้านครับ
ฮะ
ข้างหลังนะ
ข้างหลังอ๋อโอเคค่ะ
ผมยังไม่ได้ทำอะไรครับ
ไม่ไงหนูได้ยินอันนี้
คือเราต้องเตรียมล่วงหน้าให้ทุกคนชิมเนาะ
โถเชฟอะ ค่ะ
อย่าด่าผมนะ
อ๋อไม่ไม่ค่ะเชิดชูค่ะตอนนี้
โอเคครับ
ง่ายๆ แล้วเสร็จแล้วเราก็ใส่เข้าไปที่เตานึ่งประมาณสัก 10 นาที
ค่ะ เตานึ่ง อุ้ย healthy อ่ะไม่ใช่แบบว่าเอาไปทอดด้วย
แค่นั้นเอง ใช่ครับไม่ทอดไม่ทอดไม่ทอด
healthy มาก
healthy healthy อ่ะ
แล้วเสร็จแล้วตั้งแต่10 นาทีไปแล้วจะไปออกมาเป็นอย่างนี้
ๆว้าว
อ๋อเรียบร้อยเรียบร้อยครับ
ใช่ครับ ทีนี้ รายการทีวีครับ
ครับผม
รายการทีวีมูลค่ามันแพงนะ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวเสร็จแล้วเรา
อันนี้เสร็จแล้วแต่จริงๆก็คือประมาณ10 นาที
ประมาณ10 นาที10 นาทีเสร็จแล้วออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ
โอเค ค่ะ
โอเคแต่ยังไม่จบนะครับโอเค
ค่ะ
so เราจะมีเอาออกมาแล้วใช่ไหมเราจะ
ค่ะ
อันดับแรกเราต้องตัด
เออทางนั้น
คือคุณบัสมีอะไรครับ อ้าปากครับอ้าปาก
กำลังศึกษาอยู่ครับ
กินน้ำกินน้ำก่อนได้ไม่มีปัญหาครับ คือเราก็ตัดพลาสติกออกมา
คุณแม่บอกลูกหนูเป็นเด็กดี
จริงๆอยากให้เขาดู Hell's Kitchen
กลัวว่าจะร้องไห้
ไปดู
ครับ
พอดแคสต์ดีกว่า
ที่นี่มีใครเคยดูไหม Hell's Kitchen ดูไหมครับ
หนู
ดูเนาะ รู้จักใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
แต่ไม่น่ากลัวใช่ไหมคะ
น่ากลัวค่ะ
เขาอาจจะไม่ดูสมมติเขาดูแล้วเขาคงไม่กล้าอยู่ที่นี่แล้ว
ยังไม่ได้ดูยังไม่กล้าเลยครับตอนนี้
โอเค กลับไปดูนะครับ
โอเคครับ
สนุกสนุกมากมันมากนะโอเคแล้วเสร็จแล้วเราจะมี เขาเรียกว่าไก่ทอดทำเสร็จแล้วใช่ไหมจริงๆอย่างนี้คือสุกแล้วแต่ยังไม่เพียงพอเนาะผมทำสองก้อนพอเนาะเดี๋ยวผมจะทำทั้งหมดนะครับหกก้อน โอเคให้ ใช่ไหมมีคุณผู้ชม
จะได้ชิมกันค่อนข้างทั่วถึง
มีข้างล่างมี100ที่ครับ เพราะอันนี้คือ
เออได้ชิมทุกคนแน่นอน
อันนี้คือเสร็จแล้วนะแล้วต่อไปนี้ผมจะทำซอส
ค่ะ ค่ะ
ง่ายๆเลยนะครับคืออันนี้ของในมหาลัยเนาะ
อ๋อที่บอกว่าเนยอลารี่กับไข่แดงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไข่เป็ดใช่ไหมคะไข่เป็ดแดง
ไข่เป็ดแดง โตอุณหภูมินะประมาณครึ่งหนึ่งเนาะสมมติใช้เตาไฟฟ้าก็ครึ่งหนึ่งพอไม่ต้องนานกว่านี้ นะครับเราจะมี อันนี้ซื้อที่ไหนก็ได้เนาะไข่เป็ดแดง
ค่ะ
นะครับที่เป็นตู้ธรรมดาเนาะเสร็จแล้วเราก็ เพื่อรวดเร็วเนาะผมจะใส่นึ่งเหมือนกัน นี่นะนึ่งเลยนึ่งประมาณสัก5 นาที
เพื่อให้มันละลายอย่างเงี้ยเหรอคะ
เรื่องให้มันสุก
เอาให้
ต้องฆ่าเชื้อนิดหนึ่ง นั้นเสร็จแล้วออกมาจะเป็นอย่างนี้
รายการทีวีอีกแล้ว
รายการทีวีรายการทีวี
มาอีกแล้ว
จริงๆเรื่องของเรื่องผมทำให้เป็นลูกน้องทำให้
อ๋อ
ครับผม แล้วเสร็จแล้ว
ครับ
เวลาแป๊บนึงโฆษณาไปแล้ว
ครับ
อันนี้
โฆษณาจบแล้ว
เสร็จแล้ว
อ๋ออ๋อ
เสร็จแล้ว
ค่ะ
อี
บทแล้วด้วย
ใช่ใช่ล้างช้อนอีก็ประหยัดเวลานะครับ เสร็จแล้วเราจะเอาอันนี้ใส่เข้าไป
ในกระทะ
ไม่ต้องใส่น้ำมันในกระทะ
ไม่ต้องน้ำมันด้วยเพราะเดี๋ยวเราจะใส่เนยอลารี่
ไม่ต้องน้ำมันครับ ใช่ครับคือไม่ต้องใส่น้ำมันอันนี้มีเทคนิคนิดนึงแต่สมมติทุกท่านทำได้นะครับเอามาทำเมนูที่แซนด์วิชหรือทำเป็นเขาเรียกว่ากินคู่ผัดกับไข่เจียวไข่ดาวก็ได้นะอร่อยนะ
โอ้ ครับ
เกโซเราต้องผัดนะผัดอย่างนี้ อันนี้ใช้เวลาประมาณสัก5 นาทีนะ
ก็คือไฟไม่ต้องแรงมากกลางๆนะคะ
ใช่ครับ แรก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 แรงได้แต่หลังจากนั้นต้องเบาๆหน่อยนะ
ไม่งั้นจะไหม้
ใช่ครับ
โอเค
ง่ายมาก
ทำไมเราต้องนึ่งก่อนคะเชฟทำไมเราไปผัดเลยไม่ได้
คือเราต้องให้ต้องให้ฟูครับ
อ๋อ
สมมติเราไม่เริ่มไม่ฟูใช่ไหมเขาเสิร์ฟไม่พองขึ้นมาก็ไม่สวย
อ๋อ
สมมติเราใส่ตัวนี้เข้าไปนะมีแต่น้ำมัน
อ๋อ
ครับผม
ก็คือต้องนึ่งก่อนยีก่อนแล้วเอามาลงกระทะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ โชคประมาณสัก4-5 นาทีนะ
ค่ะ
อันนี้ต้องผัดกี่นาที
4-5 นาทีครับ
เฮ้ยดีมาก
ผมตั้งใจเรียนอยู่ครับ
มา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 แล้ว
ตั้งใจเรียนตั้งใจเรียน
หวังว่าวันนี้กลับบ้านไปจะได้เมนูใหม่ครับไปทำที่บ้าน
อันนี้ ไข่ไก่ต้องผัดนานแค่ไหนนะ
ไข่เป็ดไม่ใช่เหรอนั่นแหละ
เอาสุดยอด โอเค
เยี่ยมมากน้องพี่
ครับ
อยากทำอาหารไหม
อยากครับ
ไม่เป็นไรค่ะถ่ายรูปถ่ายรูปเฉยๆค่ะถ่ายรูปเฉย
เอาได้ครับ
ต่อไปเราต้องเป็น เซเลบที่ทำอาหารอร่อยที่สุด นะของประเทศไทย สนใจไหม
สนใจค่ะ
ดีมาก โอเคก็ผัดได้อย่างนี้เห็นไหมเห็นขาวๆไหมขาวๆอย่างนี้
ครับ ก็เริ่มสุกแล้ว
ใช่คือเริ่มเขาเรียกว่าเริ่มพอง
เริ่มพอง
ข้างในจะมีเขาเรียกว่า น้ำมันเยอะพอสมควร
ค่ะ
ก็พยายามผัดออกมาให้น้ำมันของไข่เป็ดแดงออกมาให้ได้ นะครับแต่สมมติตัวนี้ปัจจุบันใส่เนยเข้าไปนะเราจะรู้สึกว่าไม่ได้เลยมันเขาจะแตก ตัวก็พยายามผัดจนให้มันแห้งๆอะไรอย่างเงี้ย
ต้องผัดให้ถึงสัก4-5 นาทีก่อน
4-5 นาทีสมมติร้อนจัดเราก็ดึงขึ้นมาสักนิดนึงเนาะนี่ใส่เข้าไป อย่ามีอะไรไม่เข้าใจถามได้นะ
ตอนนี้เริ่มหิวแล้วครับ
หิวแล้วเหรอ
ครับ
หิวเร็วจัง
อ๋อนี่เป็นมันมีมันออกมาแล้ว
นะใช่ไหมเห็นไหม
ใช่ครับ อืม
ช่วงเวลาเรารู้สึกว่าใกล้ๆเสร็จแล้วใช่ไหมอันนี้ ใกล้เริ่มออกมาแล้วเขาเลยให้ไขมันออกมา มากที่สุดที่ทำได้ เมื่อไหร่ไขมันออกมาแล้วเริ่มออกมาแล้ว
อุ้ยมันจะดูแบบนิ่มๆจูซี่
ใช่แล้วเราจะใส่กระเทียมเข้าไปเพื่อให้ความเพิ่มรสชาติอีกนิดนึงเข้าไปรสชาติ เนาะกระเทียมมีน้ำมันแล้วนี่มีน้ำมันแล้วก็ใส่กระเทียม
ค่ะ
ใช้น้ำมันของไข่เป็ดแดงมาผัดกับกระเทียม อย่างนี้
ซึ่งจุดนี้จริงๆตักเข้าปากได้ด้วย
ๆอืม
ได้แต่ว่ารสชาติยังไม่มีปรุงยังไม่ปรุงรส อันนี้ไม่อร่อยอันนี้ยังไม่หอมเมื่อไหร่เจอ เนยของเราบี้เข้าไปจะหอมหอมกว่านี้ครับ
ใช่ใช่ใช่
เราต้อง tie-in นะ
ค่ะ ใช่ไหมคะบาส
ถูกครับ
จริงๆเวลาบอกว่าหอมมากไม่ได้พูดอย่างนี้เขาบอกว่าหอมหรือไม่หอม ยังไม่ได้หอมตัวนี้หอมไหม
อืม
ครับหอมครับ
ไม่หอม
ไม่หอมครับ
ไม่หอมไม่หอมไม่หอม
ไม่หอมรู้ไหมทำไมไม่หอม
อ๋อต้องใส่อลารี่ก่อน
ไม่เป็นเลย
ไม่เป็น
อันนี้
จะบอกว่าตอนแรกหอมแล้วแต่พอใส่ยิ่งหอมขึ้นไปใหญ่
เออ
หอมไหม
วันนี้โอ้โหหอมเลยหอมไปถึงแถวหลังนู่นเลยครับ
คุณสุยอดหรอ
เออ
เราอยู่นี่รู้ได้ยังไงอยู่แถวนั้นแล้ว
หอมหอมครับ
ที่หอมขนาดนี้นะคะเพราะว่าเป็นเนยแท้ที่มีส่วนผสมของน้ำมันเนย
ใช่สมมติไม่ใช่คุณภาพไม่ใช่อย่างนี้ใช่ไหมออกมาจะไม่หอมขนาดนี้ครับ
ใช่
ครับ
รสชาติกลมกล่อมไม่ใช้วัตถุกันเสียนะคะประเด็น
อยากให้ทุกคนเห็นใช่ดูดิ
ทำอาหารก็ได้เบเกอรี่ก็ได้ขนมปังก็ได้ โอ้
อืม
โอเค
คือทำอาหารได้หลากหลายเลยนะ เป็นแบบเบเกอรี่ เป็นอาหารคาวหวานได้หมด การันตีความอร่อยด้วยยอดขายอันดับหนึ่ง8
ใช่ครับ
ปีซ้อนไปเลย
เสร็จแล้วเรา
หอมจริงๆ อันนี้หอมจริง
ก็ปิดไฟเลยไม่ต้องใช้ไฟแล้วตอนนี้โอเคแล้วเขาฟองขึ้นมาแล้ว
ๆค่ะ ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วเราก็ปรุงรสตามที่เราต้องการเนาะ พริกไทย
นิดนึงเนาะ
น้ำตาลสดนิดนึง
ค่ะ
แอนเกลือ โอเค
ให้มีรสชาติแบบนิดหน่อย
สมมติเราทำอาหารที่บ้านใช่ไหมเรามีสเต็กแซลมอนมีย่างแซลมอนที่ราดเข้าไปกินได้เลย
ค่ะ ว้าว อ่ะง่ายๆเลย
ใช่ง่ายเลยครับ
โอเค
งั้นต่อไปนี้เราจะ เสร็จแล้วใช่ไหมแน่นอนเราจะใช้ผักหนึ่ง โอเคอันนี้ก็ได้ ตัวร้อนนะโอเค งั้นยังร้อนอยู่เนาะคือก็เย็นเย็นเย็นนิดนึงแล้วก็เราก็ใส่ต้นหอมชอบต้นหอมไหม
ไม่ชอบกิน
กินไหม
ไม่กินผักค่ะ
ไม่ค่อยทานเท่าไหร่
ไม่ใส่
เออเราไม่กินผักค่ะ
ใส่ใส่ใส่ได้ไหม
ไม่ใส่ไม่ใส่ไม่ใส่ไม่ชอบไม่ต้องใส่
เออไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่เออ เอ็นดูอ่ะเขาเอ็นดู
เรา
เชฟตามใจ
ลูก
เชฟตามใจ
ใช่ครับงั้นเสร็จแล้วเราจะเอาไก่เนาะ ที่เราหั่นแล้วเนาะ ครับ
อู้
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
เด็กรอกิน
หอมมากนะคะตอนนี้ ทั้งไก่ทั้งซอส
คือหลังจากเราหมักไก่แล้วอ่ะ
จริงครับ
รสชาติก็อยู่ที่ไก่ครับ ก็จะหอมหน่อยหนึ่ง ผมจะพยายามหั่นชีสละเอียดเนาะ
ง่ายกว่าที่คิดนะคะ
ไม่ยาก
จริงครับ
ใช่ไหม
ง่ายมากเลยครับ
แบบนี้ทำเองที่บ้านได้เลยนะครับ
พูดแล้วนะ
ครับ
งั้นเสร็จแล้วใช่ไหมล่ะเรายังไม่จบแค่นี้นะโอเคเราใส่นี้ก่อน เราเอาช้อนใบหนึ่งเนาะใส่ซอสเข้าไปข้างบน
อู้ รู้สึกเหมือนทานแบบจะได้ทานแบบ chef's table อะไรอย่างนั้นเลย
ใช่ครับประมาณนั้นแหละ
แต่นี่เป็น chef table
อันนี้คือ
เด็กอ้วนปรบมือแล้วค่ะ
แน่นอนยังไม่เพียงแค่นี้ผมจะเพิ่มเขาเรียกว่ารสชาติเข้าไปเนาะ ใส่ไอ้มอสซาเรลล่าชีสหน่อยนึงทุกคนชอบกินมอสซาเรลล่าชีสไหม
บาสชอบไหมลูก
ชอบครับ
ชอบเยอะๆไหม
ชอบเยอะๆเลยครับ
อันนี้ของอาลาวีนะครับ
นี่แหละเป็นมอสซาเรลล่าชีสบล็อกเป็นมอสซาเรลล่าชีสชนิดแท่ง เนื้อชีสเนี่ยก็จะมีสีเหลืองแต่แบบออกเหลืองเหลืองอ่อนเหลืองซีดหน่อยนะคะ แต่ว่าช่วยเพิ่มเนื้อสัมผัสให้เมนูอาหารต่างๆ เพิ่มความยืด และยิ่งบาสบอกชอบเยอะๆก็ คือตรงชีสตรงซอสยังร้อนอยู่ เพราะฉะนั้น โดนชีสแบบนี้ก็จะยิ่งเยิ้มเลยแหละ
ด้วยเมนูเดี๋ยวใช้ตัวซอสที่หอมๆนิดนึง
ว้าว พี่แพรอยากรู้ว่าบาสเคยแบบกัดชีสเป็นแท่งเลยไหม
ยังเลยครับ
อ๋อยังลองวันนี้แหละไม่ใช่
มองกล้องผมมองไม่เห็นอาหาร
น่ากินมากเลย
เขาเป็นเด็กสายตามีประกายนะคะ เมื่อกี้คุยกันอยู่อย่างนี้สักพัก อ๋อ ชื่อนี้ไม่ได้มาเล่นๆจริงๆด้วย
คือเวลาเราใส่แล้วใช่ไหมครับเราตัดใส่ของวางข้างๆไปก่อน
ค่ะ
แป๊บหนึ่ง จะมีเรื่องของลาวี่ พาร์เมซานชีสด้วย ครับ
เพิ่มกลิ่นและความอร่อย นี่เป็น Allowrie Parmesan Cheese นะคะ ชีสชนิดแข็ง มีกลิ่นแรงเพราะว่าผ่านการหมักบ่มแล้วก็มีรสชาติเค็มมันนะคะ นิยมนำมาโรยหน้าเมนู อย่างแบบบางทีแบบทานพิซซ่าทานอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นตัวนี้แหละที่แบบโรยเยอะๆ หรือว่าแบบบางทีเพิ่มในแบบคาโบนาร่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆตัวนี้เขาก็ชอบมากเหมือนกัน น้องบาสทานชีสได้ทุกแบบไหม
ทุกแบบเลยครับ
โอเค เสียงเริ่มเปลี่ยน
วิมาแล้ว
วิเรามี burn ไฟนิดนึงด้วย
มีเบอร์แล้ว อืม
พี่เชฟหันมองเลยอะ
ใจหายทุกรอบ
เชฟมองแล้วเรากลัว
สักวันหนึ่งให้ผมสอนบาสทำอาหารก็ได้นะ
ได้ครับ ผมพร้อมแล้วครับ
จริงเหรอ
พร้อมเรียน
พร้อมทานครับ
คืออาจจะไม่ใช่อาหารเมนูที่หรูหรานะแต่ผมคิดว่าเน้นรสชาติเนาะ
ค่ะ
ความหอมในสำคัญจริงๆอาหารทุกชนิด เขาเรียกว่ากลิ่นต้องมาก่อน กลิ่นเสร็จแล้วก็หน้าตา
อืม
มันมีกลิ่นแล้วใช่ไหมเมื่อกี้
นี่ค่ะหอ
ครับมีกลิ่น
แต่ที่หน้าตาดูแล้วเลยน่ากินก่อน
มมาก ค่ะ
สุดท้ายจะเป็นรสชาติ
ค่ะ
สมมติสามข้อนี้เราทำได้ แสดงว่าอาหารเราจะขายได้ 100%
กลิ่น หน้าตารสชาติ
ขายได้เลยครับ
คือตอนนี้บัสไม่มองอย่างอื่นเลย
มองวิธีการทำไงเผื่อเอาไปทำที่บ้านบ้าง
ไม่ต้องไฟไม่ต้องตรงนะไก่หมาก็ไฟหมุน
เฉีย เฉียงนิดนึง
ใช่แล้วสมมติเรามีผงสักปาปริก้าสักนิดนึงก็ใส่เข้าไปนิดนึงให้มันเพิ่มความสีสัน นะครับ
<laughs> พี่รู้น้องคิดอะไร
โอเคโซ่ตัวนี้ เอาเนาะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยเนาะ
กับเมนูนี้
ต้องชิมก่อนครับ
ต้องชิมก่อนเนาะเอาให้แกงกะเพราเนาะ
เนี่ยพอดีเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีผู้โชคดี5ท่านขึ้นมาชิมพร้อมกัน ทั้ง6อันก็ต้องเป็นบาสชิมก่อนแล้วเนาะ
ขอบคุณครับ
โอเคฝากขออนุญาตสลับฝั่งกับน้องบาสอีกหนึ่งรอบมาชิมฝั่งนี้ลูก เชฟอยู่ตรงนี้ได้ไหมคะขอบพระคุณค่ะ
พูดดีๆหน่อยนะน่าอร่อยแล้วก็รู้งานหน่อย
<laughs> วัตถุดิบดีขนาดนี้เชฟทำให้สดๆใหม่ๆขนาดนี้มันก็ต้องอร่อยสิคะ ใช่ไหมคะระวังร้อนนะลูก พี่ว่ามันต้องกินทั้งคำเลย
ใช่ครับ
ทำได้ไหม ได้ <laughs> อืม โอ้ เป็นไงคะ
อร่อยมาก
อร่อยมากครับ
เค็มไหม
มีความเค็มของชีสนิดนึงแล้วก็หอมเนย
อืม
ไก่นุ่มไหมคะ
มากไก่เนื้อไก่นุ่มมากครับ
ครับ
กินอีกกี่ชิ้นไหวคะ
สักสามจานได้ไหมครับ
ครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวตอนนี้ เราจะมีผู้โชคดี5ท่านที่จะได้มาชิมตรงนี้และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีกับเรานะคะ ขึ้นมาเลยดีกว่าน้องมะเหมี่ยวคุณอลิสาจ้า ตัวแทนหมู่บ้านท่านแรกมา ท่านที่สองนะคะน้องตาลค่ะน้องตาลอาริสาค่ะ ต่อมาที่น้องหน่อยรัชนู แล้วก็คุณสิริพรหรือว่าน้องโฟใช่ไหมคะ